I was walking with the ghost.
Hell at my feet, heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. There's no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We are losing.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่ Purdy Q เองเราอยู่ในเกม The Sims 4 Disney Princess เองค่ะ นะคะ วันนี้ก็ มา แล้วนะ มาเล่นแล้ว มาแคสให้ลูกกันแล้วนะคะว่าเจ้าหญิงยังไม่ตายกันนะคะ ตอนนี้เขาก็มีการแปลงโฉมกันเยอะมาก ตอนนี้นะคะ ดูไหมนี่คือใครให้ถ่าย นี่คือเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านั่นเองค่ะ โอ้ my god สวยใช่ไหมแบบ ดูมีราศี แต่ดูหน้าม้าน่ะ ดูหน้าม้านางริบังหน้าหมดแล้วนะคะตอนนี้ นางกำลังกิน อุ้ย กินอะไรอยู่เนี่ย มันคือ มักกะโรนีแอนชีนะคะอุตตะละ โอเค เอาไปเก็บด้วยนะลูก เก็บเข้าที่นะคะ โอเค ฉันปวดฉี่จังเลยเนาะ โอเค เก็บของแป๊บนึงนะ ปึ๊บ ทุกคนตอนนี้ อุ้ย ฉันปวดฉี่มากเลย แป๊บนึงค่ะ หาห้องน้ำให้นางแป๊บนึง โอ้โห ทำไมสกปรกอย่างนี้ มาทำความสะอาดหน่อยเร็ว ไม่ไหวนะ รับไม่ได้แบบสกปรกจัดอะ นี่ทิ้งช่อง ใช้ซะลูก นี่ชุดนอนของนางนะคะ ชุดนอนที่เปรี้ยวมากเลย แบบว่าดูหรูหรามาก แล้วนี่นะคะ ลาเป็นเซล ตอนนี้ลาเป็นเซลหลับอยู่นะ หลับอยู่ชั้นล่าง อย่ามายุ่งกับฉันได้เปล่า แล้วก็เอลซ่าค่ะ เอลซ่าก็นอนอยู่เหมือนกัน นอนคู่กับ เอเรียลเลย ตอนนี้เอเรียลก็หลับอยู่นะคะ ตอนนี้แบบว่าเพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะ ก็เลยแบบเหนื่อยล้ามาก ดูซิว่ามีงานทำกันไหมวันนี้ โอ้ย อีก2วันทำงานนะคะ เอเรียล เอลซ่าก็อีก5ชั่วโมงทำงานตายละ อีก4ชั่วโมงนะคะ เจนเดล่าก็ไปทำงาน แล้วก็เหมือนกันนะคะ จะไปทำงานเหมือนกันเลย โอเค ฉันหลับอยู่เลยอ่ะ ฉันหิวข้าวแล้วนะ ฉันหิวข้าว โอ้ ตื่นได้แล้วลูก นอนเป็นตายแล้วนะคะ จังหวะนี้ หิวข้าวแล้ว ไปไหนนะ ไปว่ายน้ำเหรอ ตายแล้ว เปิดดูซิมีอะไรกิน อุ้ยนี่ไข่ทำเน่ามากเลย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอะมันเน่าแล้วอะมาวาง ว่างนะ ฉันชื่อราเมนเซลเองนะ ตอนนี้ฉันใส่ชุดนอนสีดำ ทอมแอนเจอรี่เลยก็ว่าได้ โอ๊ย โอ๊ยฉันทำอะไรกินดีฉันกิน ชงชาอูหลง ฉันกินชาอูหลงแป๊บหนึ่งฉันนี้กระสับกระส่ายมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวฉันชงแป๊บหนึ่ง ฉันขอเปิดอะไรแดกแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้อะไรกินนี้ดีกว่านะ แล้วก็ ยังชงยังกินไม่ได้นะชาอูหลง กำลังคั้นชาอูหลงอยู่เลยนะคะ โอ้ยได้แล้ว โอ้ยชาอูหลงดำมากเลย ดื่มหน่อยนะเช้านี้กินชาสดชื่นมากเลยแก บอกไม่ถูกว่าสดชื่นขนาดไหน เอ้ย มีการดูแก้วเนี่ยค่ะว่ามีอะไรตกอยู่ในแก้วหรือเปล่า โอเค ทำไมฉันกิน อีก9 ชั่วโมงจะเสียนะคะ ชาอูหลง ไปดูซินเดอเรลล่าทำอะไรเนี่ย โอ้ยเซ็กซี่มาก เป็นไงซินเดอเรลล่าเราสวยไหมคะเด็กๆอุ้ย ดูสิเซ็กซี่มาก เจ๊เปลี่ยนให้นางแล้ว ดูเปรี้ยวขึ้นมากเลย ฉันว่าฉันควรจะไปคุยกับ ราพันเซลสักหน่อยนะ ฉันรู้สึกว่าวันนี้มันสดชื่นมากๆเลยอะ เอาราพันเซล ตื่นแล้วหรอโอ้ เอาแล้วแก้วไปไหนราพันเซลอ๋อ ฉันจะกินข้าวน่ะ ไม่กินชาอูหลงหน่อยเหรอซินเดอเรลล่าโอ้ยสักหน่อยเนาะ ไหนๆเธอก็ชงแล้วฉันกินสักแก้วหนึ่งเนาะอาจจะดีต่อสุขภาพทำให้ฉันเพียวแบบนี้ได้ เออชาโอ้โหชาดำมาก ดูกระตือรือร้นขึ้นมาทันทีนะคะราพันเซล โอเคซินเดอเรลล่า เป็นไงบ้างวันนี้มีแต่ผักเนาะ อร่อยจังเลย ราพันเซลนะคะดูแบบกระตือรือร้นมากหน้าตาน้องนะคะ น้องอยู่ในชุดนอนอยู่เลยอุ้ย ชุดนอนตาดำอะไรดำหมดเลยนะคะเนี่ยตอนนี้ กำลังกินแมคโครนีชีสใครตื่นบ้างแล้วเนี่ยดูสิ ยังหลับกันอยู่เลยอ๋อราพันเซลตื่นได้แล้วนะคะไม่กินข้าวกันแล้ว มันแม่ต้องดื่มชาอูหลงก่อน <laughs> ต้องดื่มชาอูหลงก่อนกินข้าวนะคะ อันนี้คืออะไรอะ ปลาเสียยังเนี่ยยังไม่เสียนะคะ ไปดูราพันเซลกัน โอ้ยเอลซ่ากันโอ้ย สวยไหมเอลซ่าของฉันมาเต็มยศนะคะคุณพวกเธอ ดูซิมีผ้าคลุมด้วยเนาะรากยาวมาแต่ไกลสวัสดีทุกคน ฉันตื่นมาแล้วฉันรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋ามากเลยแบบ ดื่มชาโอหลงตอนเช้า พร้อมไปหยิบข้าวมากินอุ้ยเลิศนะหยิบสองมือพร้อมกัน เอาไว้ดูเดินดิสง่ามากไปไหนนะกินนอกบ้านตายแล้วหยิ่งมากเลย ฉันต้องการบรรยากาศข้างนอกบ้านแบบว่าหรูหราหน่อยฉัน พร้อมฉันมองบางอย่างนอกบ้านแล้ว โอ้ฉันรู้สึกอึดอัดมากเลยฉันหิวข้าว ไปไหน เอา ใจที่เหรอ ฉันว่าฉันต้องคุยกับเพื่อนนะฉันเหงา เอลซ่าเป็นอะไรของหล่อนเนี่ย หล่อนต้องการอะไรมากหรือเปล่า ดูมองเพื่อนแบบ สวยนะเอลซ่าสวยมาก ยืนกิน งานของลำเพจะเริ่มอีก1 ชั่วโมงลำเพเซลพร้อมไหมเนี่ย ลาเป็นเซลไปอาบน้ำป่ะสกปรก อาบน้ำอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็แปรงฟันด้วยนะคะกินข้าวแล้วต้องแปรงฟันนะเด็กๆเพราะว่า เป็นอะไรที่ดีสุขภาพปากนะคะ ไปกินอะไรตรงนั้นน่ะเอลซ่า ไม่มีใครสนใจฉันเลยฉันไปคุยกับกำแพงก็ได้ ความสุขไม่มีตา อย่าเพิ่งคุยกินไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ เดี๋ยว ฉันอาบน้ำอยู่นะแป๊บนึง แอเรียลไหวไหมลูก ฉันง่วงอยู่เลยอ่ะ ลาเป็นเซลอาบน้ำอยู่นะคะเจล่าทำไรแล้วเก็บแก้วชาอูหลงได้ไหมลูก ได้ค่ะหม่อมแม่หนูเซ็กซี่มากเลยวันนี้ เซ็กซี่จริงๆเราไปหยิบแก้วของเอลซ่ามาเลย สวยมากแต่ละคนลดมากค่ะ เอลซ่าขอเก็บจานหน่อยนะ โอเคเอาไปเลยขอบคุณจ้า ชาอูหลงดื่มสิลูกไม่กินเหรอ ไปขอจิบชาอูหลงหน่อยแล้วกันโอ้ยสดชื่นมากเลยสวยไหมเนี่ย ไปแล้วไปเก็บแล้ว ดื่มชาอูหลงแล้วมันก็ตื่นร้อนแบบนี้นี่เองอะตาฉันโตมากเลย ชาอูหลงดีดงานเอลซ่าจะเริ่มอีก1 ชั่วโมงนะคะเอลซ่าพร้อมหรือเปล่าเอลซ่าต้องการคุยกับคนด้วยนะเนี่ย จะไปล้างอะไรข้างบนเลยล่ะ ไปแล้วหรอ เดี๋ยว ฉันไปทำงานกันนะทุกคน ลาเป็นเซลไปแล้วนะ ฉันไปทำงานก่อนนะ ฉันต้องเป็นนักวาดรูปที่ดีที่สุดนี้ที่อ๋อไปแล้วนะคะเอลซ่าออกไปทำงานเรียบร้อยแล้ว ซินเดอเรลล่าไปไหน ฉันก็ต้องไปทำงานเหมือนกัน แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะคะซินเดอเรลล่าออกทางเหมือนกันตอนนี้ก็จะเหลือเอลซ่ากับแอเรียลแอเรียลตื่นได้แล้วมั้งลูกอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ดูดีหิวข้าวมากเลย กินข้าวเถอะมาอาบน้ำก่อนมา แปรงฟัน เปิดมากินข้าวนะคะ หยิบไป1 จานนะคะเด็กๆแอเรียลสวยไหมเนี่ยตอนนี้แอเรียลก็เปลี่ยนทรงผมแล้วนะคะจากทรงผมที่ยาวๆดูแบบว่า อะไรลากไซมาก็ไม่รู้เนาะก็เปลี่ยนเป็นผมซอยยาวๆประมาณบ่าไหล่นี่แหละ ขออาบน้ำก่อนนะทุกคนตอนนี้ฉัน ไปไหนเนี่ย ไปไหนไปว่ายน้ำหรอ no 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 หาคนคุยก่อนเร็วตอนนี้ เอ้ยหิวเหรอกินอะไรจะด่วนก็ได้ ว่าต้องไปทำงานนะคะเดี๋ยวเอลซ่าจะไม่มีแรงในการทำงานนะคะตอนนี้ part นี้เนี่ยเราจะไปทำงานกับเอลซ่ากันนะคะเป็นงานที่ลุยแบบว่าในพื้นที่เหตุการณ์จริงเนาะก็เป็นงานที่เอลซ่าทำก็นั่นไงตอนนี้ค่ะงานเอลซ่าได้เริ่มขึ้นแล้วเราก็จะไปจอยกันเลยค่ะ เย้ งานเอลซ่าคืองานวิทยาศาสตร์นะคะตอนนี้ก็ได้แอบเล่นไปนิดนึงแล้วก็ ถือว่าโอเคนะคะงานนี้เหมาะกับนางมากเลยหรือเปล่า <laughs> ก็อยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลยจ้า วู้ ถึงแล้วค่ะสถานที่ทำงานของเอลซ่านะคะ มาแล้วดูชุดตี้ชุดนักวิทยาศาสตร์ของเรานะคะตอนนี้ น้องเขาได้ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะในหมู่คณะของเพื่อนๆนะคะตอนนี้ก็ ดูหน้านางแบบว่า ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องแต่งหน้าให้นางเลยอะ แบบว่ายังไงอะชุดทำงานน้องยังไม่ได้เปลี่ยนให้เลยโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันจะเข้าไปทำงานแล้วนะ สวัสดีทุกคนฉันเข้ามาทำงานแล้ว แล้ววันนี้นะคะ quest ของเราก็คืออะไรเอ่ย โอเคสวัสดีนะ แต่โต๊ะทำงานของเอลซ่ามีนะคะนี่ไงโต๊ะทำงานของน้องเขาเจได้ซื้อโต๊ะทำงานให้น้องเขาโอ้ยตาเราต้นไม้จะตายหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่
Oh, Flina Bali.
นี่โต๊ะทำงานของน้องเขานะคะได้ซื้อคอมพิวเตอร์ iPhone ให้น้องเลย Apple ให้เลยนี่เห็นไหม ลดมากเลยน้องต้องอ่านหนังสือ quest เราต้องทำนะคือเราต้องอ่านหนังสือตัวหนังสืออยู่นี่ อ่านหนังสือเนาะอ่านไม่เอาอ่านอะไรสักอย่างเลยกว่า ตอนนี้เป็นโต๊ะทำงานของน้องโดยเฉพาะเลยนะคะห้ามยุ่งนะคะใครยุ่งนี่มีเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะทำงานอะไรอยู่หรอ อ่านหนังสือหน่อยแล้ว ไม่อ่านบนโต๊ะเดินไปอันไหนเนี่ย ทำไมเรื่องเยอะอย่างนี้ล่ะลูก โอเค โอเคไม่มีใครอยู่ฉันอ่านหนังสือได้ โอ้ดูดีขึ้นเลยประหลอดขึ้นเลยนะความดันขึ้นนะไม่ใช่อ่ะ อ่านไปนะมันจะปิ้ง โอ้โห ใช้เวลาการอ่านนานมากเลยค่ะหน้าหนึ่งซ้ายขวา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  โอเคอ่านเสร็จแล้วนะคะมุ่งมั่นเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ก็ไม่อ่านแล้วล่ะเบื่อแล้วนะ ตอนนี้ก็ควรจะไป อะไรอะแลบเกี่ยวกับแลบนะใจก็ไม่แน่ใจว่ามันได้ทำอะไร อันนี้หรือเปล่า นี่ล่ะนี่ล่ะ มันเป็นการวิจัยเกี่ยวกับพวกเนื้อเยื่อของเซลล์นิวเคลียสอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับสัตว์นะเนาะ ตอนนี้ก็อาชีพนี้ก็ยังไม่บรรลุสักเท่าไหร่นะคะ ก็ยังจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายในการใช้เครื่องแต่อย่างบางอันก็แค่แบบดูอะไรอย่างนี้ ฉันจะใส่สารลงไปแล้ว อู้ชิมหน่อยแหวะไม่เห็นอร่อยเลยอะอะไรก็ไม่รู้ ไหนลองตรวจสอบดูซิอู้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  มีการจู้จี้จุดด้วยเลเซอร์นะคะ ทำอะไรต่อ จิ้มจิ้มจิ้มใส่ลงไปนะคะ ทำการต้มอู้ยเก๋นะอู้ร้อนจังเลยอ่ะโอ้ ไหน ชิมได้หรือเปล่าเนี่ย กินแล้วจะเป็นไรไหม ไม่ดีกว่านะ ชิมขบ โอ้แหวะเหมือนเดิมเลยอ่ะ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะฉันควรต้องใส่อะไรเข้าไป ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ กดละกดละทำการเขย่า กระแสไฟฟ้าขึ้นมาแล้วนะคะ โอเคพัด quest ผ่านหนึ่งแล้วนะคะ มุ่งมั่นมากเลยในจังหวะนี้ แล้วทำอะไรต่อเนี่ย เอ้าหนูทำอะไรต่อ เสร็จแล้วเหรอ เอามากินแล้วเหรอ เฮ้ยกินแล้วเว้ย กินเลย ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ฉันคิดว่าฉันขาดอะไรบางอย่างนะลองต้มใหม่อีกทีสิ อุ้ยร้อนร้อนร้อน โอเคนะคะ ได้แล้วค่ะ เป็นอะไรเอ่ย ในกระเป๋ามีอะไรเยอะแยะเลยนะ อุ้ยใส่อะไรไปเยอะ ที่จุดอีกแล้ว อันนี้ mix food อะไรเนี่ย mix food อ๋อ นี่ไง โอเคนะคะ เราได้มาแล้วนี่เราก็ทำการ
Caribou.
อะไรอ่ะ ทำเป็นอาหารเหรอ เป็นรวมสารอาหารหรือเปล่า ไหนลองชิมสิ โอเค ฉันจะต้องเอาสารใส่เข้าไป อู้มันเป็นสีเดิมนะ ทำอะไรอีกอ่ะ ฉันนึกไม่ออกนะ ฉันไม่รู้จะใส่อะไรไปแล้ว โอเค ฉันต้องการต้มมันก่อนนะ สวัสดีค่ะ คนร่วมงาน เอาเลิกงานกันแล้วเหรอ โอ้ร้อนนะคะ เป็นไร โอ้ยดูเดินปวดเยี่ยวชีพลอบ ที่จุดนะคะตอนนี้ มันเป็นมิก อะไรอะมิกสักอย่างนี่แหละทำให้เราแก้ไขเป็นสารอาหาร หมุนเร็วมากเลย โอ้ย ต้มบ่อยมากเลยจะเสร็จไหมนะวันเนี้ย ชิมชิมชิมกดกดกดอยู่นั่นแหละนะวันนี้ ได้แล้วเหรอ นี่ไงได้แล้ว
Sure, Mel.
ใส่ไปแล้วใส่ไปอีก อุ้ย เกิดปะทุไฟไหม้เหรอคะ โอ้ ได้สารชนิดใหม่ขึ้นมานะคะ ต่อไปให้เราไปวิจัยเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะคะ Brainstorm on interview Intuition โอเคเราจะไปสำรวจเครื่องนี้กันค่ะ อุ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยเครื่องอะไรเนี่ยทำไมมันโอ้เหมือนหุ่นยนต์มากเลย เครื่องสร้างเหรอ อุ้ยเก๋ๆนะ เอลซ่าเหมาะกับอาชีพแบบนี้ไหมเนี่ย ดูเป็นนักวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเต็มตัวนะ โอ้โห มันคือรูปอะไร จะกอไปนะคะ กำลังง่วนมากกับการทำงาน นะตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่ ดูฉันสิฉันก็ทำงานอยู่เห็นไหม โอเคถ่ายรูปไปแล้วนะ โอเค โอ้เสร็จแล้วดูสิ เป็นเครื่องที่ สร้างอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไอ้ใครมาแย่งโต๊ะทำงานฉันนี่หล่อน อยากตายเลยยะ เอลซ่ามาจัดการเร็ว แต่ว่าเป็นมิตรก่อน
Huh.
ไม่ได้แล้ว โอเคพอสร้างแค่นี้พอนะคะ เป็ด นี่หล่อน โต๊ะทำงานชนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฟซบุ๊กฉันนี่แกเข้ามาทำไมน่ะ
Benja.
ยังด้าด้านอยู่อีกยัง โอเคโอเค อ๋อ ว่าไงคุณด็อกเตอร์ ฉันว่า นะคะ
Lamina Galpa Watini.
งานคุณไม่เหมาะกับคุณหรอกฉันพูดเลยคุณควรจะลดจากโต๊ะฉันนะคะแล้วก็ไปโต๊ะอื่นซะ
Nule. Shite. Room.
อีดอกว่ายังไม่ดุอีก โอเค ฉันไปคุยกับลุงด็อกเตอร์คนนั้นก็ได้นะฉันไม่แคร์หรอกยะ อ้าวด็อกเตอร์สวัสดีค่ะโอเคนะคะเขาให้เราดื่มสารที่เราชงไปเมื่อสักครู่นี้คือไหนวะ
Rishi Kendo.
ไหน
Oh, Grasha.
นี่ไงนี่ไง ดื่มเลยอยากรู้เป็นยังไง
Yibs.
It's trouble คุณลุงฉันจะดื่มสารนี้เข้าไปแล้วอุ้ย แล้วโอมันตินอร่อยมากเลยค่ะ เป็นไรบ้างอะ
Oh!
โอ้เป็นอะไร
Goni.
รู้สึกเฉยๆนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
No. <laughs> Dimpa Yidish.
มันมีเครื่องวิจัยอีกเครื่องหนึ่งอะ เวลาจะหมดแล้วเวลาทำงานจะหมดแล้วนี่ไงเขาให้เรา ส่อง หาอะไรกับเครื่องนี้หรือเปล่า ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ ลองอันนี้ก่อนสิ คุณลุงคะหนูไม่มีเวลาจะคุยกับคุณลุงมากนะคะหนูต้องทำงานนะคะตอนนี้หนูไม่ได้กินข้าวเลยนะรู้ไหมหิวข้าวแล้วนะดู กินข้าวที่บ้านก็ได้เชอะ โอเคนะคะวิจัยต่อ อันนี้เครื่องอะไร อึดอัดแล้วนั่นไงหิวข้าวหรือเปล่า โอ้เป็นเครื่องอะไรบางอย่างที่ฉันไม่คุ้นหูเลยอะ โอ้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  พิมพ์แบบ เร็วนะคะเวลาจะหมดแล้วในการทำงานนะคะเราต้องทำประหลอดให้เต็มนะคะเพื่อจะดีเพื่อจะให้เป็นอาชีพที่ดีนะคะต้องทำให้เต็มเนาะ โอ้ โอเคแล้วก็ เอาแครอทใส่ลงไปเพราะว่า ได้แครอทมาแล้วจังหวะนี้ โอเค เราเป็นเซลล์กลับมาแล้วนะคะได้เงิน168 บาทนะคะจากการทำงานวันนี้นะ โอเคใส่แครอทลงไปที่เวลาจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเร็ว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  โอเคประหลอดเต็มแล้วดีใจจังเลย หิวแล้วหรอขอโทษนะไม่ให้กินข้าวเลยมีอะไรกินบ้างไหมอันนี้อะไร ไม่ใช่เออกินได้ไหม อะไรมูลชิป กินได้โอ้ยนางเก็บอาหารเอาไว้อะ ฉันกินอะไรกรอบอยู่นะฉันก็ หิวข้าวเหมือนกันยังไม่ได้กินข้าวเลยฉันว่าจะทำงานอยู่ ตอนนี้ฉันยุ่งมากอันนี้ก้อนไหลก้อนทอง เอลซ่าต้องมีพื้นที่จำนวนมากในการ คือก็ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรเนาะ ฉันขอไปนั่งคุยนั่งกับใครสักคนตอนนี้ฉันเหงามากเลยฉันอึดอัดหมดแล้วนะฉันว่าจะทำงานหนักหวัดดีค่ะ
Shema Wabu.
เราเรียนกันแล้วเยี่ยมมันเราเนี่ยฉันนะ นี่ อุ๊ย ใครโทรศัพท์มา เปล่า
Arvane Sanko, Muscat Tree, Kalkatu,
ไม่มีใครคุยกับนางเลยจริงๆอ่ะแบบ ตาละ
Vula.
คุยนะเวลาจะหมดแล้ว ทำท่าประทับใจ เวลาจะหมดแล้วนะ โอ้ย มีรถประกาศแถวบ้านนะคะตายแล้ว เอาจะตกใจกันเลยทีเดียวอีดอก โอเคนะคะจบงานแล้วนะคะเอลซ่าเนี่ยได้ทำงานแบบว่า8ชั่วโมงต่อบาทนะคะเอ้ยชั่วโมงนึงต่อบาทหนึ่งเนาะก็วันนี้นางก็ถือว่าโอเคอ่ะได้แบบว่าเยอะอยู่เหมือนกัน281บาทนะคะ เป็นงานที่ดีสำหรับนางนะคะ โอเคเลยแหละงานวิทยาศาสตร์เหมาะกับเอลซ่าอยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้ก็นะคะก็ เราก็ได้ไป ดูสถานที่การทำงานของ The Sims 4 แบบว่าใกล้ชิดมากเลยนะคะโอเคค่ะเราจะกลับไปบ้านดูเหล่าเจ้าหญิงทั้งหลายว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเคฉันกลับมาบ้านแล้วนะทุกคน ฉันรู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยอยากคุยกับคนมากเลย มีใครอยู่บ้านบ้างเนี่ย อ๋ออยู่บ้านกันหมดเลย เอเรียลขอคุยด้วยหน่อยสิ อ๋อไม่มีใครคุยกับฉันเลย คุยกับซินโดเรลล่าก็ได้ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเหงามากเลยแกแบบเฮ้ยถึงเว้ย คิดถึงเว้ยแก
Yuba Vimpa Gladina.
คิดถึงจังเลยอ่ะ มาไปคุยกันดีกว่านะ เพราะว่าช่วงนี้ฉันไม่ได้คุยกับเธอนานแล้วนะซินเดอเรลล่า เธอสบายดีใช่ไหม
Kimba Darfi. Yebu Honka.
โอ้ฮังกลมมากเลย
Pazi.
โอเคนะคะ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
Himna Pazib.
part หน้าเนี่ย
Ah, Dasha Fwibs.
เราจะไปตั้งแคมป์กันที่ป่านะคะ
Orb.
ไปนอกเมืองกันบ้างนะคะ
Schwabi Frong Banaj.
อย่างที่เราได้อยู่ในบ้านแบบน่าเบื่อมาก โอเคนะคะ
Lana Garuda.
part หน้าได้เจอกันนะ
Wofi.
อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์คลิปให้เขาด้วยนะ
Dapi Pifin. Shenwu.
วันนี้ก็บ๊ายบายจุ๊บขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ
Mana Desapa.
บ๊ายบาย จ้า
Blah, blah, blah. Blah, blah.